สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พบกับผมแดงน้อยจัดให้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง WRM ขายที่ดินนะครับ ซึ่งเป็นช่องทางที่จะมานำเสนอที่ดินให้ท่านได้เลือกได้หาได้ชมกันอีกหลายๆแปลงหลายๆไซส์หลายๆโซนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมได้มาโซนสมุทรปราการนะครับอำเภอบางพลีตำบลบางเสาธงครับ ถนนที่รถวิ่งนี้นะครับ ก็คือซอยลาดกระบัง 54 นะครับ มุ่งหน้าบางนาตราดนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่แนวถนนเส้นนี้นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ปากซอยนะครับ หน้าปากซอยก็จะ ลักษณะก็จะ มีทั้งโรงแรม โรงพยาบาลสัตว์นะครับ ธุรกิจต่างๆ นานาประการครบวงจรครับ ย่านนี้ครับ ความเจริญรอบด้านครับ ตรงข้ามฝั่งถนนก็จะเป็นตลาดศรีวลีนะครับ เขตชุมชนครับที่ไม่หนาแน่นนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันครับ หากท่านใดที่จะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินนะครับ ถ้ามาจากถนนบางนาตราดนะครับ ตลาดจะอยู่ซ้ายมือนะครับ แต่ถ้า ท่านเดินทางมาจากถนน ลาดกระบัง 54 นะครับ ตลาดจะอยู่ขวามือนะครับ ปากซอยมีเซเว่นครับ ซอยนี้ไม่มีชื่อซอยนะครับ แต่คนย่านนี้เขาเรียกว่าซอยโรงแรมคอนวีเนียนแกรนนะครับ จากปากซอยคอนวีเนียนแกรนนะครับ เข้าไปถึงหน้าที่ดินก็ 150 เมตรครับ ถนนในซอยนี้กว้าง 6 เมตรนะครับ รถวิ่งสวนทางกันได้ครับ ที่ดินของเราจะอยู่หลังโรงแรมคอนวีเนียนแกรนนี้นะครับ สิ่งแวดล้อมโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าเป็นชุมชนที่ไม่หนาแน่นนะครับ มีเพื่อนบ้านรอบด้านหมดแล้วนะครับ จากปากซอยนะครับมาถึงหลังโรงแรมคอนวีเนียนแกรนนะครับ ผมก็จะติดป้ายไว้ ป้ายหนึ่งนะฮะให้ท่านสังเกตด้านขวามือนะครับ ก็จะมีซอยอยู่หลังโรงแรมนะครับ มีถนนเข้าไปถึงหน้าที่ดินเลยนะครับเอาละครับทุกท่านเราไปดูที่ดินกันเลยนะครับ ว่ามีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ตรงตามวัตถุประสงค์ในการใช้งานหรือเปล่านะครับ หากท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อลงทุนนะครับ เพื่อใช้ใน ประกอบการทางธุรกิจของท่านนะครับ ตรงตามวัตถุประสงค์ในการใช้งานหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ที่ดินของเราแปลงนี้เลยครับ เนื้อที่2ไร่3ตารางวานะครับ เมื่อท่านเข้ามาหลังโรงแรมนะครับ50 เมตรนะครับ มาถึงหน้าที่ดินแล้วนะครับ ผมจะทำเสาเป็นแนวขอบเขตไว้ให้เพื่อเป็นจุดสังเกตนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ เท่าที่สอบถามรายละเอียด กับท่านเจ้าของที่นะครับ ท่านก็ได้แจ้งว่ามีการรังวัดสอบเขตไว้แล้วเบื้องต้นนะครับ อาจจะนานแล้วนะครับ หากท่านมีความประสงค์ที่จะทราบแนวขอบเขตชัดเจนนะครับ ก่อนวันจะซื้อจะขายนะครับ เราจะ ทำการตรวจสอบให้ ก่อนวันซื้อวันขายนะครับ เพื่อความชัดเจนในการซื้อขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ท่านได้เนื้อที่ครบแน่นอนครับ จากเสาซ้ายมือหันหน้าเข้าที่ดินนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ มาถึงเสานี้นะฮะ ด้านขวามือหันหน้าเข้าที่ดินนะครับ หน้ากว้างของที่ดิน 36 เมตรนะครับ แนวลึก 89 เมตรนะครับ ผมมารีวิวช่วงเย็นๆนะครับ ตะวันกำลังจะตกดินแล้วนะครับ ทำให้ช่วงเย็นๆนะครับ อากาศยิ่งดูแล้ว สดชื่นนะครับ ลมเย็นสบายเลยครับโซนนี้ครับ อากาศดีบรรยากาศเยี่ยมนะครับโซนนี้ ถือว่าเป็นที่ดินทำเลทองอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่น่าลงทุนนะครับ ที่ดินของเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ถือว่าเป็น รูปแปลงที่ทรงสวยเลยนะครับ บริบทโดยรอบก็จะ มีทั้งโรงแรมโรงพยาบาลนะครับ คอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์นะฮะ ถือว่าย่านนี้กำลังจะพัฒนา ในเรื่องของธุรกิจต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หากท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อการลงทุนนะครับแปลงนี้ตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนครับ ไม่ผิดหวังหรอกครับ แปลงนี้ครับ ราคานี้ต้องบอกเลยนะครับ ว่าถูกกว่าราคาตลาด ในย่านนี้เลยนะครับ ราคาขาย 18,000 บาทต่อตารางวานะครับ ราคาทั้งแปลง 14,450,000 บาทครับ ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ รีบโทรมา คุยกันก่อนได้นะครับ หรือท่านจะเข้ามาเยี่ยมมาชมที่ดินก่อนเพื่อการตัดสินใจนะครับ ผมจะแชร์ location ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สนใจโทรมาครับ สอบถามกันได้ครับ ที่ 0892286949 นะครับ Line ID DNG2286 ครับ หรือท่านใดที่ไม่สะดวกมีเวลามานะครับ ก็ติดตามทางช่อง YouTube ช่อง WRM ขายที่ดินนะครับ ก็จะมีที่ดินให้ท่านได้เลือกได้หากันอีกหลายไซส์หลายแปลงเลยนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกอีกแปลงหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินย่านจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แปลงนี้สวยราคาเหมาะ เป็นแปลงมุมนะครับ ติดถนน2ด้านนะครับ หากท่านมัวแต่ลังเลสงสัยนะครับ ท่านจะพลาดเลยนะครับ แปลงนี้ครับ หายากแล้วนะครับ ราคานี้ การเดินทางสัญจรในย่านนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายสุดๆแล้วครับ ถนนหลักกว้าง4เลนนะครับ ที่ดินของเราห่างจากถนนหลักลาดกระบัง 3.4 กิโลเมตรนะครับ จากถนนบางนาตราดเข้ามาถึงหน้าที่ดินนะครับ เข้าซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับ 11 กิโลเมตรนะครับ จากถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 นะครับ 7.2 กิโลเมตรนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคสาธารณูปการอื่นๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตของท่านอีกเยอะแยะมากมายครบครันครับสำหรับสถานที่ใกล้เคียง บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีตลาดศรีวลี 150 เมตรนะครับ ร้านค้าสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมงนะครับ 150 เมตรครับ สถานีตำรวจศีรษะจระเข้น้อยนะครับ 4.4 กิโลเมตรนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิครับ 12 กิโลเมตรครับ เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ 4.3 กิโลเมตรนะครับสำนักงานเขตลาดกระบัง 6.3 กิโลเมตรนะครับ วัดศรีวลีน้อย 3.4 กิโลเมตรนะครับ อบต.ศรีษะจระเข้น้อย 2.6 กิโลเมตร และยังมีสิ่งแวดล้อม ธุรกิจอื่นๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ผมจะมานำเสนอที่ดินอีก หลายๆไซส์หลายๆแปลงหลายๆโซนให้ท่านได้เลือกได้หากันอีก หลายแปลงเลยนะครับ ฝากทุกท่านติดตามชมและกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ